มีอาการหวงสระน้ำนะ โอ้ปะ โอ้ชุดหลุด โอ้โหช็อตเด็ดค่ะช็อตเด็ด โอ้ ชุด โอ้ช็อตเด็ดน้องครีมนะช็อตเด็ดชุดหลุดนะ
โอ้ยอายเขาไหมลูก ไป นี่โอ้ยตะวันนอนติ๊งติ๊ง เด้อ
สวัสดีค่ะนี่นะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สาวน้อยตาหวานวันนี้มาหาน้องบอพลอยนะคะมาโดยชุดทูพีซของคุณแม่แคร์นะขอบคุณแม่แคร์คนสวยมากๆจ้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะทุกท่านค่ะยิ้มหวาน
นี้น้องอยู่บนสระน้ำรอแล้วนะคะไปค่ะเดี๋ยวพาน้องครีมไปเล่นน้ำกับน้องบอพลอยนะก็ขอบพระคุณแม่แคร์มากๆเลยนะคะที่ตัดชุดสวยๆให้กับลูกสาวในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยจ้านะสวยเหมือนคุณแม่เลยนะคะเนี่ยชุดสวยเหมือนแม่แคร์เลยนะคะ เนี่ยชุดสวยเหมือนแม่แคร์เลยนะคะ
อันนี้ขออนุญาตหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตแม่แม่ FC นะคะ ขออนุญาตแม่แม่ FC นะคะให้น้องครีมพี่ครีมเล่นน้ำสระน้ำของน้องบอด้วยนะคะ
คัดโดนให้ดอกอยู่นางวันแซงลงไป
<laughs> ดู พลอยหวงสระ
เลยคัด
พลอยหวงสระนะคะพลอยหวงสระ <laughs> นะคะนี่ค่ะพี่เขาก็มีทางเข้าให้ได้นะคะขอบคุณชุดสวยๆจากแม่แคร์ขอบคุณ FC น้องบอพลอยนะคะขอบคุณแม่จีมนะคะที่ให้น้องเล่นสระน้ำด้วยนะคะขอบคุณน้องพลอยนะคะที่ให้พี่ครีมเล่นสระน้ำด้วยนะคะดูก่อนนะว่าจะขึ้นยังไงนะคะจะขึ้นได้ไหมไปไป
ไป
ไป ไปนะคะดูค่ะ พลอยขยับพลอยขยับให้พี่ครีมไปหน่อยลูกหวงหวงหวง <laughs> มีอาการหวงสระน้ำนะ โอ้ปะ โอ้ชุดหลุด โอ้โหช็อตเด็ดค่ะช็อตเด็ด โอ้ ชุดโอ้ช็อตเด็ดน้องครีมนะช็อตเด็ดชุดหลุดนะ
โอ้ยอายเขาไหมลูก เฮ้ย
โอ้
ไปมา มาใส่ชุดก่อน
โอ้ช็อตเด็ด
โอ้ยดักเลย
ช็อตเด็ดมากค่ะ แม่แม่มองทันไหมคะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวรีให้ดูนะ
โอ้ยปูหรือเปล่านี่
มองทันไหมคะมองเห็นอะไรไหม
ไหนปูแล้วไหมลูกสาวปูแล้วเหรอ
เห็นดากมืด เห็นดากมืด
โอ้ย อยากปล่อย
ตอนนี้คุณพ่อกำลัง
ไอ้กันอะไร
ใส่ชุดให้ลูกสาวใหม่นะคะ ไปค่ะไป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 
ไปมีเพื่อนเล่นได้ไหม
โอ้ พี่ครีมได้แล้วค่ะกระโปรงจะหลุดอีกไหมคะตอนนี้ กระโปรงหลุดไหมนั่นไม่หลุดนะคะกระโปรงไม่หลุดนะโอ้
มา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ FC น้องบ่อพลอยมากๆเลยนะคะโอ้
มา ขัดได้เลยเลย
ดูค่ะโอ้โอ้โอ้น้องครีมได้แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะโอเคโอเคโอเคเล่นด้วยกันค่ะน้องพลอยให้พี่ครีมเล่นน้อยนะคะ ให้พี่ครีมเล่นด้วยนะคะดูค่ะเอ้ยนะคะ ระวังเล่นเล่นไปเล่นมาชุดหลุดอีกนะคะ เล่นไปเล่นมาชุดหลุดอีกนะคะโอ้ยนะคะสองสาว <laughs> โอ้ โอ้โอ้ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมโอ้ <laughs> โอ้ โอ้โหขอบคุณค่ะขอบคุณแม่จิ้มขอบคุณน้องนะคะที่ให้พี่ครีมเล่นน้ำแบบนี้นะคะ <laughs> โอ้โห โอ้ยนะคะสนุกสนานค่ะนะคะ <laughs> ดูค่ะดูคุณพ่อเขาก็เตรียมตัวขัดนะน้องพลอยมา
ไม่เคยมีสระได้ไหม
เออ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  โอ้โอ้โอ้
โอ้ยชุดพังชุดพังถือได้ชุดไปขึ้น
โอ้
ไป
ให้ภาพบรรยายนะคะให้ภาพบรรยายของท่านขาดูแบบ เหนือเกินบรรยายนะคะเด็กๆดู โอ้กระโปรงจะหลุดหรือเปล่า อ่ะพ่นน้ำพ่นน้ำพ่นน้ำ โอ้โอ้โอ้ดูค่ะดูค่ะโอ้ความมันของเด็กน้อยนะคะขอบคุณ FC น้องบ่อพลอยด้วยนะคะที่ให้ พี่ครีมนะคะได้เล่นน้ำนะคะขอบคุณแม่จิมมากๆเลยนะคะ ขอบคุณน้องบ่อพลอยด้วยนะคะ ดูค่ะ เออ <laughs> ถูไปค่ะดูคุณพ่อก็จะอาบถูให้นะคะ <laughs> อ่ะ ชุดนี้ดูค่ะดูค่ะโอ้ยนะคะ
ชุดพังแล้วมาละ ไม่ใช่ชุดพังหมดเลยพ่อ โอ้ยพ่อของมึงชุดเด้อแล้วนี่
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะชุดไม่เป็นไรนะ
วันเดียวพังเลยน้องทีม
โอ้ย
สวยสวย
คิมเอาอีกลูกอย่าเพิ่ง
ไปทีมสวย สวยมา
นะ โอ้โหน้องพลอยคงจะมีความสุขใช่ไหมคะมีพี่ครีมมาเล่นน้ำด้วยนะคะพี่ครีมก็ใช้ย่อยนะดูค่ะดูค่ะโอ้ยนะ เมามันค่ะใครห้ามห่วงนะสระนี้ขอเล่นนะคะโอ้ดูค่ะมีการแอบโอ้ยอาปากงับผิวน้ำ
โอ้ยไม่ส่งเสียงที่ไหนชอบ
ป้า เกิดการศึกสายยาง โอ้ยศึกสายยางก็เกิดขึ้นนะคะ
อยู่ไหมชุดนี้อย่าอยู่ไหมวันนี้นี่ ขาดหมดแล้ววะทีม
โอ้น้ำกระจายนะอันนี้นี่ไม่ยอมให้พี่ขึ้นนะไม่ยอมให้พี่ขึ้นออกมาจากสระนะ
แต่แม่บอกก่อนมีสระหาทีมเลยเด้อ้
เอ ยนะ น้องครีมอยากมีสระน้ำบ่ลูกเรามีบ้านเสร็จก่อนนะครับ น้อง เอ้ยนะ สนุกค่ะ <laughs> พี่ครีมยอมน้องค่ะดูนะคะดู <laughs> โอ้ยบันท้ายนะ โอ้ดูโอ้ยเดี๋ยวอิงให้คุณพ่อน้อง บ่อนะ น้องพลอยนะอาบน้ำถูตัวให้นะคะโอ้ยชุดเธอ <laughs> โอ้ยดูชุดน้องครีมค่ะเล่นน้ำแรงค่ะคุณแม่ค่ะดูค่ะแม่แค่นะ FC ทุกท่านค่ะดูชุดค่ะไปนะชุด ไปอีกทางหนึ่งแล้วนะคะโอ้ดูโอ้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  โอ้โหโอ้ยนะ ไม่หวงสวยเลยเหรอลูก อาชุดหลุดแล้วพ่อ
อะไรด้วยกันมีเป็นอะไรปูทำไม ปูแล้วปูแล้ว
ตอนนี้เหลือแต่เสื้ออย่างเดียวนะคะกระโปรงหลุดไปแล้วนะคะ เปิด นางเล่นน้ำแรงนะคะ
ลูกขาดหมดแล้วมั้งพิม
ถอด
ตามหาจุดก่อนมาเนี่ย
ไหนยกขึ้นดูหน่อยไหนโอ้
จริง
ชุดหลุดแล้วนะคะชุดหลุดแล้วนะคะ เหลือแต่เสื้อพอเอาไว้เหลือแต่เสื้อแหละ
ชุดหลุด
เล่นแรงนะคะเล่นแบบรุนแรงมากๆเลยนะคะ
ครึ่งเดียวก็พอแล้ว
นี่แหละเขาเรียกว่าชุดนะตัดจริงเล่นจริงนะคะท่านคะตัดจริงเล่นจริงนะคะโอ้โอ้โอ้ โอ้
มุนอุยปุ้ย <laughs> มุนอุยปุ้ยค่ะมุนอุยปุ้ยนะ
โอ้ย
ขอยาง คุณพ่อดูค่ะ คุณพ่อน้องพลอยก็ช่วยนะแอดก็สูบน้ำไป ขัดไปขัดไปจะได้ขัด เหลือกระอกเหลือกระอก <laughs> ดูค่ะ <laughs> เราก็มีความสุขตามนะแม่แม่ FC ทุกท่านคงจะมีความสุขตามกันใช่ไหมคะท่านคะดูค่ะ ความสุขของเด็กๆนะ โอ้ยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะถ้าจะจบก็ขอจบนะตรงน้องๆช้างเล่นน้ำกันแบบนี้เลยนะท่านขานะ <laughs> ดูค่ะโอ้ยนะคะ ขอบคุณแม่แคร์คนสวยนะสำหรับชุดสวยๆนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ FC น้องบอพลอยด้วยนะที่ให้ อนุญาตนะคะให้น้องครีมเล่นน้ำนะคะขอบคุณแม่จิมขอบคุณพ่อฟ้าขอบคุณน้องพลอยนะคะที่ทำให้น้องครีมมีสระน้ำคลายเครียดนะคะเล่นแบบนี้นะคะ ค่ะนะคะนานๆได้มาที่ก็ได้เล่นน้ำนะคะกับน้องนะคะ
ก้อยกี่ก้อย ทนายฟักตัว
ไหนล่ะ
โอ้ยชุดพังหมดแล้วครีมเอ้ยโอ้หมดแล้ว
เขาเรียกว่าชุดจริงเล่นจริงอาบจริงนะคะ เอ้ยนะคะ เอ้ยนะ ไม่เป็นไรอย่างนั้นแหละไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร โอ้ภาพนี้สวยมากเลยค่ะ ภาพนี้สวยมากเลยค่ะจับภาพได้อยู่นะ มีการห่วงคุณพ่อนะสลับกันไปสลับกันมานะคะ โอเคค่ะนะก็ชมความน่ารักน้องช้างนะคะก็จบในสระน้ำนี่เลยน้องท่านขานะคะดูค่ะ เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปนะ หรือเปล่านะเดี๋ยวจะมี EP ต่อไปเรื่อยๆนะคะท่านขา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะมันทั้งคลิปนะคะคลิปนี้นะคะความมันทั้งคลิปนะคะสนุกสนานนะคะน้องๆช้างได้ relax นะคะน้องๆช้างได้ relax ค่ะนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะท่านขาขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะนะคะดูค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ดูค่ะความมันไม่จบนะ
เจียงไงนะเรียกกัน